ต้องเล็ก ในขนาดโรงเรียนกรุงเทพนี่บางโรงเรียนนะครับมีเงินบริจาคผู้ปกครอง80 ล้าน
อ่า
นะครับ
แปะเจี๊ยอะไรพวกเนี้ยนะคะ
ก็มีสมาคมผู้ปกครองบริจาค
อืม
80 ล้านนะครับ50 ล้าน30 ล้าน โรงเรียนมหิดลนี่ผมไปดูงาน รัฐตั้งงบให้240 ล้าน
อือหือ
นะครับ คือเป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์
ค่ะ
ในขณะโรงเรียนบ้านนอกต้องช่วยกันทำผ้าป่า ซื้ออุปกรณ์จัดทำโรงอาหารทำต่างๆนานานะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือความไม่เสมอภาคทางการศึกษาครูเองเขาก็ ทั้งสอนทั้งหาผ้าป่าทั้งต่างๆนานานะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นภารกิจครูก็เหนื่อยพอสมควร เรื่องครูนี่นะครับต่อไปในอนาคตผมอยากจะให้การ ปฏิรูปมันต้องไปพร้อมกันหมดไม่ว่าปฏิรูปครูปฏิรูปหลักสูตรปฏิรูปบริหารจัดการและโครงสร้างบริหารปฏิรูปเรื่อง ICT การเรียนการสอนแบบสมัยใหม่ใช่ไหมครับ
ค่ะ คือเราจะบอกว่าต้องปฏิรูปพร้อมกันทีเดียวเลย
พร้อมกันหมดครับ
ถ้าจะทำไปทีละอย่างมันจะไม่
ทำฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้ครับต้องทำพร้อมกันหมด
คือมันเป็นเรื่องใหญ่ในเรื่องการศึกษาผมมันทุกประเทศอะพี่นิติอาจารย์คุณพิพัฒน์ชัยคือคนเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ
หลักสูตรต้องทำ ครับ
ค่ะ
เรื่องอุปกรณ์การสื่อการสอนต่างๆก็มันเป็นเรื่องของปัญหา
อืม
แล้วเวลานี้ยุคไหนยุคโลกไอทียุคโลกสื่อสารไร้พรมแดนเนี่ยจะมาปิดบังเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ตรงไหนที่เป็นความรู้ของเด็กของนักศึกษาเนี่ยมันต้องใส่เข้าไปเต็มที่แต่นั่นแหละครับพอใส่เข้าไปเต็มที่แล้วครูผู้ใช้เนี่ยต้องรู้ด้วยนะ
ครับ
ถ้าครูไม่รู้ด้วยเนี่ยเอาไปสอนเด็กมันก็ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวเพราะฉะนั้นทุกอย่างอย่างที่พี่นิสิตพูดเนี่ยแล้วคุณพิพัฒน์ชัยพูดในตอนต้นเนี่ยมันก็ต้องไปกันทั้งระบบครอบครัวก็ดีการสถานศึกษาก็ดีครูเล็กครูน้อยครูใหญ่ที่มาที่ไปของครูการศึกษาของครูก่อนจะจบมาแล้วมาสอนเด็กเนี่ยมันก็เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการปฏิรูปการศึกษาเนี่ย619
ค่ะ ค่ะ
คนที่จะคัดเหลือกี่คนผมไม่แน่ใจนะสุดท้ายมันมี250 คนเหลือ50
50
คนในแต่ละกลุ่มในแต่ละเคสนะฮะ50 คนแล้วต้องมาคัดอีกมันยังไม่ถึงนะทั้งหมด250 คนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญปัญหาของคนที่จะมาเป็นสปช.หรือสภาปฏิรูปในเรื่องปฏิรูปการศึกษาเนี่ยคนที่คุณจะเข้ามาเนี่ยคุณมีความรู้ละเอียดเรื่องพวกนี้มากน้อยแค่ไหนนี่คือปัญหาและจะไปแก้ไขในการปฏิรูปการศึกษาต่อไปในอนาคตได้อย่างไรนะเพราะฉะนั้นถึงเนี้ยเราจะต้องดูกันว่าใครจะเข้าไปอยู่ในตรงนี้
ค่ะ อืม
สิ่งที่พี่นิสิตพูดเมื่อสักครู่เนี่ยพูดได้เห็นภาพชัดเพราะว่าผมเองเนี่ยเป็นคนบ้านนอกแล้วก็เรียนหนังสือบ้านนอกแล้วก็สิ่งที่พี่นิสิตพูดก็คือว่าความไม่เสมอภาคหรือว่าความไม่เท่าเทียมกันในการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์สื่อการเรียนการสอนเนี่ย เมื่อมันเกิดมาความไม่เท่าเทียมกันในโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งเนี่ยเขามีความพร้อมในการเรียนการสอนสื่อการเรียนการสอนเนี่ยปุ๊บมันจะเกิดค่านิยมพอเกิดค่านิยมโรงเรียนนี้มีชื่อเสียงขึ้นมาโรงเรียนนี้มีความพร้อมขึ้นมาเกิดเป็นค่านิยมเขาก็อยากให้ลูกหลานของเขาไปได้เรียนนี่ก็เห็นด้วยของผมเองก็เหมือนกันโรงเรียนที่ผมพูดถึงโรงเรียนบ้านนอกผมเนี่ยผมกำลังจะจัดผ้าป่าวันที่11ไปมอบให้โรงเรียน ผมจะจัดผ้าป่ามอบโรงเรียนส่วนหนึ่งแล้วก็วัดส่วนหนึ่งคุณจตุพรเนี่ยเป็นประธานให้ แล้วก็สิ่งที่ไม่เท่าเทียมนี่น่ากลัวมากนะสิ่งที่ว่ามันน่ากลัวมากเพราะอะไรเพราะ เกิดขึ้นเนี่ยเราไม่ต้องยกตัวอย่างบ้านนอกเลยเราแค่โรงเรียนกรุงเทพมหานครสังกัดกรุงเทพมหานครเนี่ย453 54โรงเนี่ย
ค่ะ
โรงเรียนที่มีชื่อเสียงที่สุดในขณะนี้คือโรงเรียนประชานิเวศ
อืม
โรงเรียนประชานิเวศแต่โรงเรียนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารในเขตบ้านนอกผมเช่นว่าเขตบางขุนเทียนผมเนี่ยไม่มีใครรู้จัก
ค่ะ
ความเท่าเทียมความเสมอมันไม่มีเพราะฉะนั้นในการเรียนการสอนทั้งหมดถ้าอยากพิจารณาเรื่องของการ
อืม
ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและก็ปฏิรูปของการศึกษาจริงๆเนี่ย มันผมว่ามันเป็นงานหนักที่จะต้องประกาศเป็นวาระแห่งชาติจะต้องทำให้มันเท่าเทียมกันจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดปัญหากันทุกครั้งพอเปิดเทอมทีนึงนักการเมืองอย่างพอนิสิตเคยเป็นสสเนี่ยพอเปิดเทอมทีนึงผู้ปกครองมานั่งร้องไห้แล้วแต่เช้าฝากโรงเรียนนั้นให้หน่อยที่ผมเอาฝากโรงเรียนนั้นให้หน่อยที่มานั่งร้องไห้เพื่อจะให้เราเนี่ยฝากเข้าโรงเรียน
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
จะเอาโรงเรียนเนี้ย บอกโรงเรียนนี้แต่แล้วโรงเรียนนี้นะไม่เอาจะเอาโรงเรียนเนี้ย นี่คือความไม่เท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นอย่างที่คุณธนาวุฒิพูดก็ถูกการกระจายอำนาจหรือว่าการ
อืม
กระจายอำนาจหรือการบริหารการดูแลในสัดส่วนผมว่ามันน่าจะต้องมอบเป็นจังหวัดจังหวัดไปละ ถ้าการศึกษาเป็นอย่างเงี้ยถ้าไปจากส่วนกลางเสียเลยทีเดียวเนี่ยมันไม่ถึงแล้วยิ่งโรงเรียนประชาบาลเล็กๆบ้านนอกคอกนาเนี่ยยิ่งไม่รู้จักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย20 ปีครับ
อืม
ไม่เคยได้งบเลย
อืม
20 ปีไม่ได้งบเลย
ค่ะทีนี้
ถ้าได้รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่บ้างพอนิสิตแกก็สบายในโรงเรียนเราเอกแกเคยสอนไหมเนี่ยแกเป็นสสแกรู้จักรัฐมนตรีแกงบไปได้แต่ถ้าโรงเรียนไหนไม่รู้จักเนี่ย
อืม
เด็กไม่ได้เลยนะครับเอาลูกฟุตบอลไปสองลูกผมลูกฟุตบอลไปบริจาคสองลูกเนี่ยเด็กดีใจเกือบจะไหว
ค่ะ
นี่คือสภาพการศึกษาบ้านเมืองไทย
คือปัญหามันเยอะนะเรื่องการศึกษาและปฏิรูปเนี่ย1
เราจะทำยังไง
ปีมันจะทันอาจารย์ไม่มีทางทันหรอกเพราะมันต้องค่อยๆทำแล้วมันปัญหาหยิบย่อยแล้ววิวัฒนาการของการศึกษาเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับที่นะมันไม่ได้คงทนถาวรเหมือนอย่างอื่นๆนะไม่ใช่ว่าแก้มันเป็นแบบนี้เป็นอย่างนี้การศึกษามันต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการปฏิรูปการศึกษาเนี่ยมันต้องวิวัฒนาการไปเรื่อยๆให้
ค่ะ อืม
คู่กับสังคมโลกก็ได้พี่นิตินะเพราะฉะนั้นโลกมาอย่างไงมันต้องไปอย่างนั้นนะแต่มันต้องก้าวทันโลกด้วย
ค่ะ แล้วสงสัยนิดนึงที่อาจารย์นิสิตบอกว่าเราจะต้องปฏิรูปทั้งโครงสร้างเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วต้องปฏิรูปพร้อมกันเลยเนี่ยในความเป็นจริงสามารถทำได้หรือเปล่าค่ะหรือว่าจริงๆมันต้องค่อยๆทำไปทีละจุดอะค่ะ
ครับ คือ ช่วงผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็ได้เคยทำเรื่องพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติปี 2542 แก้ไขเพิ่มเติมปี 45 ก็แต่ก่อนหน้านี้นี่ประเทศไทยมีแผนการศึกษาพอมีแผนสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติก็จะมีแผนพัฒนาการศึกษาแผนต่างๆฝ่ายของเรามีแผนพัฒนาการศึกษา ก็ทำตามแผนมา ต่อมาพัฒนาถึงขนาดว่าเอาแผนมาเป็นกฎหมาย ยกฐานะแผนพัฒนาการศึกษามาเป็นพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ
อืม
นี่ถือว่าก้าวหน้าแต่ว่าการศึกษาของประเทศไทยต้องยอมรับว่า อำนาจนำทางการเมืองเนี่ยให้ความสำคัญน้อย อย่างอเมริกาเนี่ยประธานาธิบดีพูดถึงเรื่องการศึกษาก่อนเลย นะครับเอาการศึกษานำทุกเรื่องเลย นะครับ สิงคโปร์ นะครับญี่ปุ่น เกาหลีนะครับ การศึกษาเป็นเรื่องใหญ่มากแข่งกันมากนะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยนี่ ต้องยอมรับว่าคราวที่แล้วนี่ รัฐบาลเขาจะทำให้เกิดความเท่าเทียมโดยมีแท็บเล็ต
ครับ
คนในเมืองนะครับลูกหลานในเมืองเขามีอยู่แล้วแต่บ้านนอกไม่มี
ใช่ค่ะ
แท็บเล็ตก็จะเป็นเครื่องสื่อสารว่านี่มันคือเป็น ความเท่าเทียมกัน ให้นักเรียนบ้านนอกได้เล่นแท็บเล็ตนะครับ อย่างถ้าไม่เป็นลูกข้าราชการครูลูกคนที่มีกระตัง
ไม่มีทาง
มันก็ไม่ได้เล่นแล้วนะครับ
ครับไม่มีบัตร
เพราะฉะนั้นนี่นะครับต้องยอมรับว่าขณะนี้คุณครูเขามีความรู้นะครับแต่ว่าโอกาสที่จะใช้สื่อสารใช้เครื่องมืออุปกรณ์การเรียนการสอนเท่าเทียมกับในเมือง มันไม่มี
อืม
คือมีความรู้ก็สอน มีสื่อเท่าเทียมกันมันก็ไปได้ นะครับครูก็จบจากที่เดียวกันครับ ครูในกรุงเทพกับครูร้อยเอ็ด ครูบางคนด้วยเกียรตินิยมนะครับไปสอนเด็กบ้านนอกก็สอนดีครับแต่ว่าคนนั้นไม่ได้เกียรตินิยมแต่มีเครื่องมือดี นะครับ
อืม
ก็เกิดความพร้อมที่อย่างคุณพิพัฒน์ชัยไพบูลย์คุณณวุฒิพูด โรงเรียนใดที่มีความพร้อม ผู้ปกครองประเมินเองนะเขาก็ส่งลูกไปเรียน
ใช่
มีโรงเรียนอาจสามารถ แรกๆเป็นโรงเรียนในเมืองแต่ว่าไม่ค่อยพร้อม ผู้ปกครองก็ประเมินคุณภาพทางการศึกษาคนลูกนี้เลย ไปเรียนอยู่ที่ร้อยเอ็ดรถตู้ไปแต่เช้าเลยเด็กตื่นแต่เช้าเลยต่อมาโรงเรียนนี้ได้รับการพัฒนามีอาคารเรียนมีสื่ออะไรต่างๆลงครบถ้วนคนลูกกลับมาครับ
ครับ
นี่คือสิ่งที่เห็นชัดเจนว่าครูต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือเขาสอน
อืม
อย่างเท่าเทียมกัน เพราะขณะนี้มันอย่าง smart classroom เนี่ย ดีนะผมไปเห็นรู้สึกมันเหมือนโรงหนังเนี่ยเด็กชอบมากเลย
ค่ะ
เหมือนไปดูหนังเวลาการเรียนการสอนมันมีภาพมีการแสดงซีดีต่างๆเด็กชอบเลยเข้าไปดูมันหนัง
ครับ
การเรียนการสอนขณะนี้เด็กใช้เทคโนโลยีสูงมากเพราะฉะนั้นครูเองจะไม่มีอะไรสอนเด็กไม่ได้เลย เพราะเด็กก้าวหน้าแล้วเรื่องสื่อไอที
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นบ้านนอกเนี่ยความเท่าเทียมกันจึงเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะฉะนั้นนี่ มันจะเท่าเทียมได้ก็ต้องจัดกลุ่มเรียนขนาดใหญ่1,000 คนเด็ก 1,500 2,000 แล้วก็ จัดสื่อจัดอะไรครบถ้วน
อืม
ครูเข้าสอนได้ครับถ้าสื่อครบถ้วน
ค่ะ
มันก็ไม่แตกต่างจากในเมือง
อืม
เพราะฉะนั้นครูเองนะครับ ไม่ใช่ว่าครูไม่มีคุณภาพครูมีคุณภาพแต่ขาดเครื่องไม้เครื่องมือในการสอนสื่อในการเรียนการสอนนี่เป็นเรื่องที่อีกมุมหนึ่งนะครับ
คือถ้าดูไปแล้วเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยถ้าผมดูตามข่าวนะครับ มีชั่วโมงสอนเนี่ยมากกว่าต่างประเทศเช่นประเทศญี่ปุ่นสิงคโปร์นี่หลายเท่านะครับเมืองไทยนี่12 ชั่วโมงมันรู้สึกจะเป็นอย่างนั้นถ้าผมจำไม่ผิดคุณนิสิตไปฮะแต่ต่างประเทศรู้สึกจะ8 ชั่วโมงแต่ว่าเด็กที่เวลาเรียนไปแล้วเนี่ยคือทำไมเมืองไทยถึงเป็นอันดับ8ของอาเซียนก็ยังไม่ทราบแต่มีชั่วโมงเรียนมากกว่าคนอื่นมันเป็นเพราะวิวัฒนาการที่เป็นที่ครูเนี่ยเข้ามาใช้สื่อการเรียนการสอนแล้วก็ไม่ให้เด็กมีความรู้สึกนึกคิดวิวัฒนาการอะไรต่างๆนานาหรือเปล่าก็เป็นไปได้ไหมในส่วนตรงนี้สำหรับครูผู้สอน
คือทุกครั้งที่ผู้มีอำนาจทางการเมืองขึ้นมามีอำนาจก็คิดว่าต้องยัดอะไรเข้าให้เด็กยัดนั่นยัดนี่เข้าไปซึ่งมันเยอะมากนะครับ เดี๋ยวนี้เด็กหอบหนังสือไปนะครับหิ้วจนไหลเอียงเลยนะครับ
ค่ะ ใช่
ในสมัยพวกเราเรียนหนังสือเรียนไม่กี่เรื่องนะเลขภาษาไทยคัดไทยเขียนไทย
อืมกระดานดำ
ประวัติศาสตร์
ท่องจำใช่ไหม
ประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์แค่นั้นนะ
บทอาขยานประวัติศาสตร์
นายขยัน
ภูมิศาสตร์หน้าที่พลเมืองพละ
ครับ
ชอบมากคือพละกับขับร้อง
ครับ
ค่ะ <laughs> ศิลปะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ก็มีการวิ่งเปรี้ยวกันอีสานวิ่งปิ้นเปรี้ยว ครูไม่มีอุปกรณ์การเล่นไม่มีอุปกรณ์ก็ปักหลักด้านโน้นปักหลักด้านโน้นก็วิ่งสวนไปสวนมาแก้เสื้อวิ่ง ตีกันไล่แตะกันเพราะฉะนั้นนะครับ ยังมีปัญหาว่าขณะนี้เนี่ยเราจะมีการลดหลักสูตร ลดเวลาเรียนเด็ก
อ่าใช่
ให้เด็กมีโอกาสได้อยู่กับผู้ปกครองช่วยผู้ปกครองให้เด็กมีโอกาสเล่นได้มีโอกาสเสรีภาพทำอย่างอื่น
ครับ
นะครับให้เขามีสิทธิความคิดมีสมองนะครับ
อืม
คือ อย่างผมไปดูงานญี่ปุ่
ค่ะ
นนี่ปรากฏว่า ครูไปถึงโรงเรียน 7:30
ครับ
เสร็จแล้วก็จะมีการประชุม10 นาทีครูกับครูใหญ่ประชุมเสร็จพอเที่ยงเสร็จครูกับนักเรียนเนี่ยนะครูกับนักเรียนกินข้าวด้วยกันครับเป็นบังคับเลยกระทรวงศึกษาบังคับเลย
อืม
ครูกับนักเรียนกินข้าวด้วยกัน ทุกคนครูใหญ่ก็กินด้วย
ครับ
ครูใหญ่ครูน้อยก็กินกับเด็ก เสร็จแล้วครูก็อยู่จนค่ำตรวจการบ้านทำการบ้าน แปลกมาก ครูญี่ปุ่นนะครับ ไม่มีการ ไม่มีสองขั้นไม่มีนะครับไม่มีสองขั้นนะครับมีการเลื่อนเงินเดือนอะไรต่างๆธรรมดา
ค่ะ
ผมก็แค่ถามว่าไม่มีการเลื่อนสองขั้นนี่ทำไมครูจะไม่เฉื่อยชาหรือเขาบอกว่าเป็นจิตวิญญาณครู
อ๋อให้อาจารย์
อืม
อธิบายรายละเอียดตรงนี้นิดนึงค่ะที่เรื่องขั้นอย่างเงี้ยค่ะเหมือนตำรวจใช่ไหมคะที่ต้องมีการเลื่อนขั้นขั้นครึ่งสองขั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คือของญี่ปุ่นเนี่ยไปดูมุมหนึ่งเขานี่ มีวินัยมาก
ค่ะ
ครับ
ครูเขามีวินัยเด็กเขามีวินัย นะครับ โรงเรียนเขานี่ไม่มีการไปส่งลูกนะครับไม่มีเพราะ
อืม
คุณภาพโรงเรียนเท่าเทียมกันเกือบหมด
ครับ
เด็กเดินไปโรงเรียนนะครับ ไม่มีรถไปส่ง เด็กเล็กนะครับอนุบาลเดินไปโรงเรียนเพราะอยู่ใกล้บ้าน
ครับ
เพราะรัฐสามารถจัดคุณภาพโรงเรียนเท่าเทียมกันไม่จำเป็นต้องไปแย่งเหมือนคุณพิพัฒน์ชัยบอกนะครับไม่ต้องแย่งกันนี่คือภารกิจของประเทศไทยปฏิรูปการศึกษาต้องปฏิรูปให้โรงเรียนมีคุณภาพเท่าเทียมกัน ให้ได้
อันดับแรกก่อนตรงนี้
อันดับแรกเลยต้องเท่าเทียมกันทำอะไรเท่าเทียมกันปฏิรูปครูปฏิรูปหลักสูตรปฏิรูปการบริหารจัดการโครงสร้างวิธีการสื่อการเรียนการสอนสมัยใหม่นะครับเพิ่มโอกาสต่างๆนะครับอุปกรณ์การเรียนการสอนให้ครบครันงบให้พอ
อืม
นะครับอย่างนี้นะครับก็จะไปได้อย่าลืมนะประเทศสิงคโปร์เนี่ยนะครับ ผู้นำทางการศึกษาอาเซียน มีครูจบปริญญาตรีน้อยมาก ไปเท่าเรานะครับ